สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็มีซีรีส์เรื่อง เมื่อฉันเป็นแฟนกับมนุษย์ต่างดาวใน EP ที่ 11 มาฝากทุกคนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังสปอยกันเลยค่ะ พี่พระรองยิงพระเอก แต่พระเอกกลับหายตัวไปต่อหน้าต่อตาเขา พระเอกปรากฏตัวแล้วบอกว่าฉันบอกแล้วไงนายไม่มีทางฆ่าฉันได้หรอก แล้วก็หายตัวไปอีก พระเอกปรากฏตัวอีกครั้งแล้วบอกว่าหยุดแค่นี้เถอะอย่าทำอะไรอีกเลย พี่พระรองยิงปืนใส่พระเอกอีกครั้งพร้อมกับตะโกนว่ากล้าดียังไงมาออกคำสั่งกับฉันแน่จริงก็ออกมาสิ แล้วเขาก็โดนพระเอกทำให้สลบไป ด้านคนร้ายอีกคนก็กำลังจะเข้าไปทำร้ายนางเอก แต่นางเอกรีบรับสายของน้องชายแล้วก็เดินออกไป นางเอกตกใจมากบอกให้น้องชายรีบเรียกรปภเพราะมีคนบุกรุกบ้านข้างๆ นางเอกเล่าว่า ตอนที่เธอไปบ้านของพระเอก เธอเห็นคนร้ายจากกระจกเลยแกล้งโทรหาน้องชาย บอกว่าอยู่บ้านข้างๆ น้องชายต่อว่าว่าเข้าไปบ้านคนอื่นทำไม แล้วรีบไปกดเรียกรปภ นางเอกบอกน้องชายว่าที่ฉันรอดมาได้ เป็นเพราะการแสดงของฉัน ฉันเนียนเลยรอดมาได้ แต่ก็ยังกลัวมากอยู่ดีนะ ขณะที่น้องชายจะไปเปิดประตูให้รปภ นางเอกก็จำเสียงได้ว่ารปภคนนั้นเสียงเหมือนกับหมอที่เคยฉีดยาให้เธอวันก่อน นางเอกจึงบอกว่าอย่าเพิ่งเปิด มันแปลกๆ น้องชายจึงโทรไปหารปภเขายังไม่ได้ขึ้นมา นางเอกรู้สึกเป็นห่วงพระเอกขึ้นมาจึงโทรหา นางเอกบอกว่าเมื่อกี้ฉันเห็นผู้ชายคนนึงซ่อนตัวอยู่ในบ้านของนาย พระเอกรีบหายตัวไปทันที โดยทิ้งโทรศัพท์ไว้ทั้งที่นางเอกยังพูดอยู่ นางเอกถามว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ยังคุยโทรศัพท์อยู่เลย พระเอกถามนางเอกว่าเธอไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วก็สลบไป นางเอกพาพระเอกมานอนที่เตียงของเธอ น้องชายต่อว่า เดี๋ยวนี้ให้นอนที่เตียงแล้วหรอ เธอตอบว่าฉันก็เคยนอนที่เตียงเขาเหมือนน้องชายถามต่อว่าคบกันอยู่หรอทำไมนอนเตียงเดียวกันได้ด้วย นางเอกบอกว่าไม่ใช่เรื่องของนาย นายยังเด็กเกินไปที่จะรู้ แล้วบอกให้น้องชายไปเอาประหลอดวัดไข้มา น้องชายถามนางเอกว่าชอบเขาหรอ เธอบอกว่าพระเจ้านายคิดได้ยังไงว่าพี่สาวของตัวเองจะไปชอบใครข้างเดียวงั้นหรอ เขาไม่เห็นฉันเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำน้องชายล้อว่าเป็นรักข้างเดียวต่างหาก นางเอกเลยไล่ให้น้องออกไป แต่พอวัดไข้ก็ต้องตกใจเมื่ออุณหภูมิของพระเอกแค่ 28 องศาเท่านั้น พอจับตัวตัวพระเอกก็เย็นมาก พระรองถามพ่อเรื่องพี่สะใภ้พ่อของเขาบอกว่าพอหย่ากับพี่แกเสร็จ เธอก็ไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ ส่วนน้องชายของนางเอกก็แปลกใจที่อยู่ๆ เธอก็ลุกขึ้นมาทำออมเล็ตแต่เช้า นางเอกเข้ามาเรียกพระเอกให้ไปกินข้าว ย้อนมาสมัยโชซอน ตอนนั้นพระเอกโดนสารหนูเข้า แต่หมอก็ไม่สามารถสัมผัสชีพจรของเขาได้ หมอถามพระเอกว่าทำไมชีพจรของเจ้าช่างน่าประหลาดใจนะ เขาไม่เคยพบใครมีชีพจรเช่นนี้มาก่อน พระเอกมองไปที่ดวงดาวแล้วบอกว่าเขามาจากดาวดวงนั้น ดาวดวงนั้นมีทุกอย่างคล้ายกับที่นี่ แต่หมอกลับบอกว่าสติของเขายังไม่กลับมา ด้านนางเอกก็เรียกพระเอกจนรู้สึกตัว พระเอกถามว่าฉันอยู่ที่ไหน เธอบอกว่าก็อยู่ที่ห้องฉันไง นายหลับเกิน10 ชั่วโมงแล้วนะ เมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้น นางเอกถามถึงอาการป่วย แต่พระเอกบอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วรีบลุกขึ้นไป เซมี่มาหาพระเอก พระเอกเลยบอกให้เซมี่เข้าไปคุยในห้องทำเอานางเอกสงสัยว่าทั้งคู่จะคุยอะไรกัน นางเอกบอกเซมี่ว่า ตอนนี้พระเอกไม่ค่อยสบาย คุยสั้นๆล่ะ เธอเอาหูมาแนบกำแพงเพื่อฟังว่าพวกเขาคุยอะไรกัน พระเอกถามถึงอาการของอัยการยู เซมี่ถามว่าเขานัดพบพี่ชายของเธอทำไม พระเอกบอกว่าเขามีของจะให้พี่ชายของคุณ พระเอกกับเซมี่ออกมานางเอกก็รีบมาถามว่าจะกลับแล้วหรอ นางเอกตามพระเอกมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วต่อว่าไม่ยอมรอกันเลยนะ นางเอกพยายามบอกพระเอกว่านายอยู่บ้านคนเดียว ฉันอยู่กับน้องสองคน เรามาซื้อของแล้วหารกันดีไหม แต่พระเอกก็ปฏิเสธ เธอบอกว่าแหมชอบอะไรไม่เหมือนกันเลย คงไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องของกินไปตลอดชีวิต เขาหันมาบอกว่าเราคงไม่ได้กินข้าวด้วยกันไปตลอดชีวิตหรอก เธอบ่นว่าอะไรของเขาเนี่ยทำไมใจร้ายกับฉันแบบนี้ นางเอกมาเล่นเกมตอบคำถามกับเพื่อน เธอบอกว่าตัวเองได้สารภาพว่าชอบชายคนหนึ่งไปแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนเขาดีกับเธอมาก แต่พอเธอบอกชอบเขาไป เขากลับทำตัวเปลี่ยนไป ตกลงเขาชอบหรือไม่ชอบฉันกันแน่ เพื่อนบอกว่าส่วนมากผู้ชายถ้าชอบใครก็จะทำตามความรู้สึก ถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าเขาไม่ได้ชอบเธอทำให้นางเอกรู้สึกเศร้ามาก พระเอกกำลังจะออกไปตกปลานางเอกจึงขอตามไปด้วย ขณะที่พระเอกตกปลาอยู่ นางเอกก็เล่นบนน้ำแข็งอย่างมีความสุข พระเอกถามว่าที่เธอตามฉันมาถึงที่นี่อยากได้คำตอบหรอ นางเอกบอกว่าเปล่า ฉันแค่อยากอยู่กับนาย แต่ก็อยากได้คำตอบเหมือนกัน พระเอกบอกว่าฉันไม่ได้ชอบเธอ นางเอกถามด้วยความเศร้า งั้นทำไมนายถึงช่วยฉันคอยอยู่เคียงข้างฉันเวลาที่ฉันมีปัญหา พระเอกบอกว่าเพราะสงสารไง เธอคิดไปเองว่าฉันชอบเธอขอโทษนะ เธอร้องไห้แล้วบอกว่าทำไมฉันถึงรู้สึกว่านายกำลังโกหกฉัน แล้วเธอก็เดินจากไป พระเอกเองก็รู้สึกเจ็บปวดที่ต้องพูดแบบนั้นออกไป พระรองมาหาและบอกให้นางเอกขึ้นรถ นางเอกขอโทษพระรอง เพราะเพิ่งรู้ว่าเวลาโดนปฏิเสธมันรู้สึกแบบนี้นี่เอง ฉันเสียใจจะเป็นบ้าอยู่แล้ว พระรองบอกว่าตอนแรกก็จะเจ็บแบบนี้แหละ แต่พอนานไปก็จะรู้สึกเฉยๆ ส่วนพระเอกก็มาถามทนายจางว่าการแก่ไปด้วยกันมันเป็นยังไง ผมอยากแก่ไปด้วยกันครับ ทนายจางสงสัยว่าทำไมช่วงนี้พระเอกถึงหนาวบ่อย พระเอกเล่าว่าหมอที่เคยช่วยชีวิตไว้บอกว่าวันหนึ่งพลังของเขาอาจจะดับไป และบอกให้เขากลับไปในที่ที่เขาจากมา ก่อนที่เขาจะตายก่อน และหากเขาฝืนอยู่บนโลกนี้ต่อไป เขาอาจจะตายเร็วขึ้น นางเอกนอนไม่หลับเลยมานั่งกินเหล้าน้องชายบอกว่าอย่าดื่มมากล่ะ นางเอกตื่นมาเห็นน้องชายจะไปเรียน จึงถามว่าไม่นึกว่านายจะขยันเรียน น้องชายบอกว่าพอเขาเห็นสภาพพี่เมื่อคืนแล้วเขาอยากเรียนขึ้นมาเลย ไม่อยากทำตัวไร้ค่านางเอกคิดได้ว่าเธอทั้งเมาทั้งร้องเพลงทั้งร้องไห้เรียกหาแต่พระเอก พอมาดูประวัติการโทรก็ต้องตกใจ เธอโทรหาพระเอกไม่หยุดแล้วต่อว่าที่พระเอกไม่รับสาย นางเอกถึงกับเข่าอ่อน นี่เธอทำไปได้ยังไงกัน พอมาแปรงฟันหน้ากระจกก็คิดได้ว่า เธอไปเคาะประตูบ้านพระเอกมาแล้วเอารองเท้าผ้าใบไปให้เขาแล้วบอกว่านี่เป็นรองเท้าแห่งความหลังของเราสองคน เธอถึงกับปวดหัวที่ตัวเองทำได้ขนาดนั้น ส่วนพระรองก็เข้ามาห้องพี่ชาย แล้วเขาก็เจอพาสปอร์ตของพี่ชายและพี่สะใภ้ทำให้เขานึกถึงคำพูดของพระเอก ตอนที่เขาไปขอร้องพระเอกเพื่อขอบคุณที่โทรบอกให้เขาไปรับนางเอกและช่วยเธอไว้เมื่อ 12 ปีก่อน เขาบอกพระเอกว่าถึงแม้นางเอกจะไม่รู้ว่านายคือชายคนนั้น แต่เธอก็ชอบนายมากอยู่ดี พระรองถามว่าที่พระเอกปฏิเสธเพราะไม่ชอบหรือมีเหตุผลอื่น พระเอกบอกว่าถ้านางเอกคือคนที่นายรักก็เลิกสนใจว่าฉันจะคิดยังไง แล้วก็ปกป้องเธอในรูปแบบของนาย แล้วก็ปกป้องเธอจากพี่ชายของนายด้วย พระรองเริ่มสงสัยที่พี่ชายบอกว่าพี่สะใภ้ไปเรียนต่อที่อังกฤษ ด้านพี่พระรองก็มาหาแม่นางเอกบอกว่าจะเปิดค่ายสำหรับดูแลนักแสดง แล้วก็ชวนแม่ของเธอไปทานข้าว แล้วก็ไลน์นัดพระเอกให้เอาของมาให้ ด้านเซมี่ก็มาหานางเอก นางเอกแปลกใจที่อยู่ๆเซมี่ก็มาหาจึงรีบแต่งตัว เซมี่ถามเธอว่าเธออยากเจอชายคนที่ช่วยเธอไว้เมื่อ 12 ปีก่อนไม่ใช่หรอ นางเอกตอบว่าใช่ ด้านพระเอกก็ไม่ยืนรอพี่พระรองพร้อมกับนำ USB มาด้วย ขณะที่เขากำลังจะข้ามถนนก็มีรถคนหนึ่งเข้ามาชนเขาจนร่างเขาร่วงตกลงมา ส่วนเซมี่ถามนางเอกว่า เธอบอกว่าถ้าชายคนนั้นโผล่มาอีกครั้ง เธอจะจำเขาได้ทันที เธอสร้างข้ออ้างที่จะรอเขาคนนั้น เชื่อว่าตัวเองจะรอได้ และได้เจอเขาอีกทำถึงขนาดนั้น เธอยังจำเขาไม่ได้อีก นางเอกถามว่าฉันจำอะไรไม่ได้ เซมี่บอกว่าเขาอยู่ข้างๆเธอแท้ๆทำไมเธอยังจำหน้าเขาไม่ได้อีก แต่นางเอกก็ไม่เข้าใจว่าเซมี่พูดถึงใคร ส่วนพระเอกก็นอนจมกองเลือดอยู่เต็มพื้น ชายคนนั้นก็มาเอา USB จากมือเขาไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรรอติดตามใน EP 12 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. No.